ทรงทรงป่า
สองป่า
เหมือนมาคุมอ่ะ ป่ามาคุม
ปาต้าไปเลยครับ ครับป่า
ป่าคนนั้นมันเขากวนตีนผมมาป่าเตะให้ดีเลยครับ
โอ้ย
ใช้เท้าขวาครับ
โอ้โหไม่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 เอาดีกว่า คิดว่าคิดว่าจะเจ็บอีกนานไหม
ไม่เจ็บ
ไปซื้อไม่เป็นไร ถ้ามันถ้ามันนานซื้อไม้เท้าเก๋ๆแล้วกันนะ
เออ แต่คุณหมอบอกว่าอาทิตย์นึงน่าจะเดินได้
ด้านหลังด้านหลังเขาก็เถิบอีกอ่ะ
กาโต้อยู่กับพี่มีน
ไปมานี่พี่มานี่
เอฟ
ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ
พรามพราม อุ้ยไม่จับเลย ไม่ทำอะไรเลย
ทำไมอีตาได้นั่งหน้าไม่โอเคเลยอ่ะ
ไม่ใช่เขาคุมไง
มึงมันเขินเชื่อกูไหมมันเขิน
ว้ายระวัง
มันเขินเชื่อกู
ปาก กีตาร์เขินอยู่แล้วดีนะ
ทำไมภาคนี้ให้พี่นาคนั่งเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าเฉลยดิ
ไฟแช็กอีปอน
เดี๋ยวตอนเสร็จเราลุก
ปอนเอาไฟแช็กออกไป
แนท
ปล่อยปล่อย
ปอนพกไฟแช็ก
มันยังกระเถิบได้อีกนิดนึงอะฝั่งนี้
ไม่ไม่ไม่
ด้านหลังนะครับก็เถิบเข้าไปเนี่ย
เออเรียนเชิญขยับ
กลางเลยครับ
ไม่เพราะว่าฝั่งมี
ตัวเตะใหม่
เนี่ยมันยังเหลือตรงนี้นิด
ได้หนูอยู่นี่ได้นะ อ๋อ
ตรงนี้เลยค่ะธรรมชาติอยู่ตรงนี้
อ่านั่นแหละโอ้
เอาฝั่งฝั่งฝั่งนี้ดูแหละฝั่งนั้นดูเบาอีกแล้ว
สวยงามเลย
โอเคนะคะ ไปแล้วไปเลยนะคะพร้อมนะคะ ไปเลยนะ
เริ่มเอมกับเจมก่อน เราอยู่มาทุกยุคแล้วเราก็อยู่ต่อไปเป็นไงบ้างกับ
จ้ะ ก็ดีใจค่ะพี่ที่ที่
เป็นดู
ให้กูพูดอะไรเศร้าจังเลย ก็ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะของของตัวหนังด้วยแล้วก็ของนักแสดงทุกคนด้วยอะไรเงี้ยก็ดีใจที่ที่ได้ไปต่อ
เราคิดไหมว่ามันจะเดินทางมาถึง ภาคหน้าเนี่ย
คิดว่าหนังอ่ะด้วยความที่เราคิดว่าหนังมาสำเร็จทุกภาค คิดว่าเดินทางไปได้เรื่อยๆ แต่ตื่นเต้นทุกลุ้นทุกภาคเลยว่าจะมีเราต่อไปไหม
ทำไมทำไม character เอมกับเจมต้องอยู่
เจมามา
หนังก็ไม่สนุกเลยพี่ถ้าไม่มีเฟิร์สบอลลูนอ่ะ
Signature
ใช่
เดี๋ยวภาคหกเป็นเอมเจมใช่ไหมเอมเจมพี่หน้าหก
ไม่เอาแล้ว
ก็ภาคนี้ก็แบบเหมือนเดิมเราเป็นแบบเส้นแบบความตลกความสนุกสนาน แต่ว่าเราก็มีความพิเศษนิดนึง ปีนี้เสื้อผ้าเราแซ่บ
อ่า
ออกมาแบบแซ่บทุกซีนแล้วก็มีอินทนนท์
เข้ามามาเป็นแบบ
ไม่ได้ทำจมูกแล้วนะเรื่องนี้ไม่ทำจมูกแล้ว
ภาคแรกเขายังดูไม่ออกเลยนนท์
อ๋อหน้าเปลี่ยนเหรอหน้าใหม่
มันเขียวค่ะช่วงนั้น
เออจริงๆเจมส์กับเอมกดดันไหมเพราะด้วยความที่เล่นมาทุกภาคและ character มันค่อนข้างที่จะชัดเจนมาตลอด
ถ้าด้วยเอาตลกตลกเราก็แบบเอ้ยเราสนุกค่ะพี่อะไรเงี้ยแต่ถ้า ลึกๆจริงๆเราก็แอบกดดันนะเพราะว่าเราใส่สุดทุกภาคจริงๆอ่ะตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่อะไรเงี้ยจนแบบก็ถามถามผู้กำกับถามคนเขียนบทเลยว่าแบบหนูจะไปทางไหนหนูหนูจะไปทางไหนได้อะไรเงี้ยค่ะก็ก็ได้คำแนะนำมามันก็เป็นการ challenge ตัวเองในทุกๆภาคเลยค่ะ
มุกเราก็งัดกันมาตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามอะไรเงี้ยครับพอภาคห้าก็
เออ
เราจะไปทางไหนกันดีเพราะมันแบบภาคสี่ภาคสามก็คนก็ชอบคนก็ฮาอะไรเงี้ยครับใช่ก็กดดัน
จะไปทางไหนกันดี ใช่ค่ะ
จริงๆพอตอนผู้กำกับแนะนำมาเขาอยากให้เราไปทางทิศทางไหนสองสองคน
เขาบอกว่าให้แบบว่าให้ไปทางโตขึ้น พอโตขึ้นโตไปพี่ว่า พี่ว่าอย่างงี้พี่อยากให้ดูมีความเงียบหน่อยพอเงียบปุ๊บพี่ว่าเงียบไป
ตรงกลางคือ
ตรงกับไม่มี ก็แล้วแต่เขาเลยนะ
เน้นความสนุกเน้นความสนุกเน้น
อ่า
อ่ะต่อไปคนต่อไปคือ ก่อนอ่ะ
ให้เฮียก่อนให้
อ๋อ
ได้ดู
เฮียก่อน
ครับ
ตั้งแต่เป็นเนน
ใช่
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจก็เป็นเกียรติมากนะครับเพราะว่า เป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จทุกภาคอะไรเงี้ยใช่แล้วก็รู้สึกยินดีมากที่เล่นตั้งแต่เป็นเณรน้อยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็
น่าคุยเหรอ
เป็น ผีพี่นาค
เฮ้ยอุ้ยโอ้โหไปบอกเขา
เฮ้ย
โอ้โห
เอาจริงว่าอย่างเงี้ยคือไม่มีใครเชื่อแล้ว
เจมส์จริงปะเนี่ย
ใช่ก็ก็ดีใจมากดีใจมาก
เอออย่างอย่างอย่างภาคห้าเราท้าทายยังไงบ้างเป็นเณรไหมหรือเป็นพระแล้ว
ภาคนี้โตขึ้นแล้วครับจะเห็นต้าในรูปแบบ
โตกันทั้งภาคเลยเหรอ
ได้โตขึ้นกันหมด
ทุกคนโตหมดค่ะ
ที่ผ่านมาก็คือ
เด็กๆอยู่ตอนนั้น
โอ้เด็กน้อยอนุบาล
เฮ้ยแต่แต่แต่ผมรู้สึกว่าพี่นาคอะแต่ละภาคมันก็จะแต่ละคนมันก็จะโตขึ้นไปคนละแบบอะไรอย่างงี้ทุกทุกทุก
ใช่
character เลยอะไรเงี้ย แต่ภาคนี้ถ้าจะเป็นเณรหรือเป็นพระก็ต้องรอ
รอลุ้น
รอลุ้นนะครับใช่แต่ก็
เพราะตอนเด็กที่เล่นยังไม่ขึ้นเลยตอนนั้นน่ะ
หมายถึงผมเหรอ
ยังไม่ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็น character ที่มันชัดเจ
อ่า
น
ถูกต้องแต่ตอนนี้ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนละ
เราอยากเป็นพระบ้างไหม
ไม่อยากครับ ใช่
เรื่องหน้าเป็นอาตมาแล้วนะ
เป็นอาตมาเป็นหลวงพ่อ
อาถัดมาที่พี่มีนอ่ะยังเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่ไหม
ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างกับภาคนี้
ภาคนี้ก็เอ่อก็มีการ up character ขึ้นนิดหน่อยนะครับ มีความ friendly กับเพื่อนๆมากขึ้นเพราะอยู่กันมานานมากแล้วเนาะแล้วก็จากบทอะไรเงี้ยมันก็มีความ เล่าถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของแก๊งเพื่อนมากขึ้น ใช่ฮะ แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งแบบตัวละครอะ
ยังต้องหล่อทุกลุคไหม
ตอนไม่เล่นหนังก็หล่อ
เออเลิศ
ฉีก
เห็นไหมล่ะ
โตขึ้น
เห็นไหมล่ะ
แล้วจริงๆต้องแบบไม่ครับใช่ป่ะหรือว่า
เออ
โตขึ้น
แต่ภาคนี้ก็กังวลเพราะว่าเห็นพี่เอมลดน้ำหนักมารับบทเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้จะต้องปรับหุ่นยังไงเหมือนกัน
คือกลัวเป็นลมตอนถ่าย ตรงเลย คือกลัวยกแขนไม่ขึ้นเป็นลมอะไรว่า
ปอนเราก็อยู่มาทุกภาคเหมือนกัน
อ่าครับผมก็อ่าภาคนี้ได้กลับมาภาคสี่ไม่มีครับ ก็ดีใจที่ได้กลับมาที่นี่
ทำไมอ่ะ
อย่า
อ๋อไม่อ๋อขอโทษนะ
สงสัย
เป็นอะไร
ก็ดีใจที่กลับมาครับก็เหมือนได้กลับบ้านครับพี่ๆทุกคนก็ต้อนรับกันแบบ
แล้วไปเที่ยวไหนมาที่
ก็ไป
เขาส่งทีสิทธิ์ช่วงนั้นทำงานด้วยใช่ไหมล่ะจบอะไรว่าไป
ใช่ ครับผม
มาเป็นไงบ้างกับคอนเซ็ปต์ที่โตขึ้น
ก็จริงๆภาคนี้ก็มีเป็นอ่าเปลี่ยน character ไปอีกแบบเลยครับ
เฮ้ยเปลี่ยนอะไร
มันเป็นยังไงนะ
ไม่ได้อ่านเลย
อ่านแล้ว
อันใน part นนท์กับน้องใช่ไหม
มินตาลก็โตขึ้นครับ
พระนางเป็นพระนาง
เป็นพระนางไม่แต่โตขึ้นจริงๆหมายถึงว่าเมื่อก่อนตอนที่ภาคที่แล้วแพรรี่จะมีความแบดแบดภาคนี้ก็ยังมี
ยังมีอยู่
แต่น้อยลง แต่ว่าก็จะมีความแบบว่าคนที่เขาอยากเห็นเราแบบมีมีการด่ากับพี่เอมอะไรเงี้ยก็ก็จะมีไหมครับพี่
ก็มีเอ็มว่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เหมือนมันมาแค่เปลี่ยนไปอีกมุมหนึ่งดีกว่า
ใช่เป็นมุมเป็นมุมของคนที่ใช้ชีวิตมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบพอเราเริ่มมีความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันเพราะถ้าภาคที่แล้วเราด่ากันแฟดเลย
อ่า
ภาคนี้แล้วก็มีความแบบมีความปลองดองกันมากขึ้น แต่ก็มีการแบบว่าในสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่ามีความโตขึ้น
อ่ะคู่ขาแล้วไอ้คู่
คู่ขาไม่ใช่คู่ขานะคะคู่หูค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างหนู
มินตันดู
คู่สอง
หนูจะเงียบขึ้นไหมลูกหรือว่าไง
อ๋อ ก็โตขึ้นค่ะโตขึ้นภาคนี้พีคมากค่ะพีคมาก
บ้างพี่ยังไงบ้าง
อ่า ก็ต้องรอดูนะคะ ลองรอดูหนูก็กลัวพูดหลุดอะไรไปหรือเปล่า
แต่จะมีหลากหลายอารมณ์มากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่ตลกอย่างเดียว
ถูกต้องถูกต้อง
มีใน part ความเป็นเพื่อนความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
ใช่
ใน part นี้เรายังไม่เห็นใครอินทนนท์อยากบวชเลยลูก
หนู
เอ็มเขาบวชแล้วไง
พูดเลยนะว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนภาคเนี้ยไม่ใช่โอ้โหดีกว่าพี่ไม้พูดไม่ได้ปะ
จะบอกว่าเปิดมาแล้วตายเลยนะ
เป็นเมย่าเป็นเมย่าภาคแรก
เปิดมาแล้วตายแล้ววิญญาณมาตอนหลังมาแค่สองรอบ
ให้เขาให้รอบแรกเดียวห้านาทีแรกคือถ้าเขาเก็บของเขาไม่ทันเรา
จริงปะเนี่ยไม่เหมือนที่ดิวกันไว้เลยอ่ะ
ไง
เอาโตโตขึ้นครับ
อ่ะต่อไปเซตใหม่อยู่ไหนอ่ะ
นี่เด่นคุณงามเนตรไป
กาโต้ที่มาลูก
อ่าเดี๋ยวไป
นี่เขาคุยกันเรื่องอะไรกันนะครับผมงงมากเลย
ธรรมชาติธรรมชาติด้วยอ่ะเด่นเด่นคุณมาทำอะไรเราเนี่ย
เขาเขาคุยเรื่องอะไรกันนะ
ป้าอยู่ข้างหลังลูก
พี่นาคค่ะค่ะ
เฮ้ยเด่นคุณเล่นเป็นไข่วะ
ผมมาผิดเรื่องผมผมมางานของแบทแมน
อ่ะกลับได้เลยค่ะกลับได้เลยค่ะ
เอาไปมาพี่ธนนท์เลยนะมาห้านาที character เราเป็นไงบ้าง
อ๋อก็ก็หล่อๆอย่างเงี้ยฮะเย็นหล่อๆใช่สูสีกันฮะใช่
สูสีก็มีเลยนะ แยกไม่ออกเลย
มาเป็นคู่เทียบมาเป็นคู่เทียบ
ปฏิเสธบ้าง
ฮะ
โทมินจัง
ไม่รู้พูดไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่ไม้ไม่รู้พูดอะไรได้บ้างเลยอะ
เพราะจริงๆคือเราเติมเอามีเด่นคุณเข้ามาเพื่อจะอยู่รวมแก๊งเพื่อให้มันมีพลังมากยิ่งขึ้น
มากยิ่งขึ้น
สนุกมากขึ้น
ไม่คือคือเอางี้มีมีพี่มีนเนี่ย
มีผู้ชายหล่อๆมาอีกหนึ่ง
มีพี่มีนเป็นเป็นหนุ่มดาราเกาหลีแล้ว
เออ
ก็ต้องมีดาราไทย
ดารา
ใช่ อันนี้ว่าวบอกว่าวบอกในเรื่องว่าวบอก
ว้าวว้าว
นี่ว่าวว่าวบอกว่าวบอก
ว้าว ว้าวว้าว
เออ
ฮะว้าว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 
เอ้ยเทียเรื่องเราเทียเรื่องเราเราเรา
โตมาทำอะไร
ก็ภาคนี้ผมขอเด็กเหมือนเดิมนะครับ ไม่อยากโต ก็มาทำให้แก๊งพวกพี่ๆเขากลมกล่อมมากขึ้นครับเผื่อเวลา แต่ผมงงมากเวลาหมั่นไส้มันมาลงที่ผมตลอดเลยทุกซีนเลย
เราไม่อยากเอาคืนไหม
อยากอยู่ครับเดี๋ยวรอ
ความในใจ
รอสักภาคสามสิบเดี๋ยวจะมาเอาคืน
เท่าไหร่นะ
ภาคสามสิบ
สามสิบมึงก็แค่สวดให้กูแหละ
อย่างอย่างที่เขาบอกว่าโตขึ้นเราโตยังไงบ้างเพราะเราก็เล่นตั้งแต่เด็กจนโต
ตัวยังไงบ้างยังไงคะ
อะไรที่โตเหรอ
กล้าม
ต้องหาพี่อินทนนท์
ในส่วนของกล้ามเนื้อมากขึ้น muscle มากขึ้น
หนักใจไหมแต่ซ้ายกับขวาเราอะ
ก็เขาชอบดูผมโตครับ
หนักใจซ้ายขวาหรือหนักใจคนถาม เดี๋ยวพูดไป
ไม่ไม่ไม่หนักใจใคร
นี่
เราอยู่เป็น
อยู่เป็น
แทงอินทนนท์ได้อินทนนท์ตายสิบห้านาทีแรกธรรมชาติเราเล่นเป็นธรรมชาติ
บทใหญ่บทโตค่ะ เป็นอุโบสถ คือมาซีนแรกแล้วก็แปลงร่างเป็นอุโบสถเลยใช่ค่ะตอนแรกเขาจะให้มารับบทเจ้าอาวาสแต่ว่าแบบด้วยความที่สวดทรงองค์คิ้วของเรามันไม่ได้ก็เป็นอุโบสถแทน
แต่ก็ได้อยู่นะเจ้าอาวาส
ได้เหรอ ได้เหรอ
เราโตเป็นหน้าเลยนะ
ไม่ ไม่เป็นบทที่แบบว่าตอนแรกเราคิดว่าบทอ่ะมันจะมีความแบบเขาเรียกว่ามีความ friendly มากกว่านี้ แต่พอมาแบบฟังบีบทจริงๆโอ้โหบทนี้แอบยากสำหรับเราค่ะ
ก็นัดนัดบวงสรวงเก้าโมงนัดนัดถึงเนี้ยหกโมงครึ่งพี่ๆนักข่าวคิดว่าธรรมชาติขึ้นนั่งแต่กี่โมงคะ
เมื่อคืนนอนหรือเปล่า
ดองหน้าไปแล้วสิ
ขยับมาที่ผู้กำกับครับ
อ่า
ครับ
ภาคนี้โตขึ้น
ตอนนี้ผู้กำกับโตขึ้น
character ผีเรื่องนี้เป็นยังไงครับซีซั่นนี้
เอ่อผมพูดในมวลรวมดีกว่า ว่าภาคนี้นอกจากความตลกแล้วเนี่ยครับ ความสนุกแล้วก็ที่สำคัญคือภาคนี้จะเน้นไปทางแอคชั่นด้วย ก็จะมีความแอคชั่นเข้ามา เราจะได้เห็นเอเอ่อเห็นเฟิร์สบอลลูนคุณโทใน part ที่บู๊มากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเจอผีกันมาทุกภาคแล้วใช่ไหมครับ ภาคนี้จะเห็นพวกเขาสู้ผีบ้างอ่าอันนี้ spoil ประมาณนี้นะครับ อันนี้โดยโดยรวมที่ทำให้มันกลมกล่อมและสนุกมากยิ่งขึ้น
เมื่อกี้นักแสดงบอกว่าคอนเซ็ปต์โตขึ้นในความหมาย
ก็ในการที่เราจะสู้ผีไงอ่าที่ผ่านมาเราวิ่งกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหนีผี ภาคนี้เราจะชนกับผีบ้างละ
แต่ก็ไม่กรี๊ด
แต่ก็มีแต่ก็มีกรี๊ดอยู่ใช่
กลัวไหมหลายคนกดดันว่าพอมาภาคห้าแล้วมันจะแตกต่างหรือว่ามันจะ
ไม่อะครับผมผมมั่นใจนักแสดงผมว่าทุกคนว่าทุกคนแบบว่ามืออาชีพอยู่แล้ว แล้วทุกคนรัก
แล้วถ้าไม่ดีว่า
อะไรนะครับอะไรนะครับ
มั่นใจใครเป็นพิเศษไหมหรือว่าหนักใจคนไหนเป็นพิเศษ
ผม มั่นใจทุกคนครับ มั่นใจทุกคนใช่เพราะว่าเพราะว่าเพราะเราอยู่กันมานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วเรารู้ใจกันในทุกฉากทุกซีนที่เราเล่นอะไรเงี้ยเราเราเต็มที่กันอยู่แล้วเราก็เลยมั่นใจนักแสดงของเราในการที่จะทำให้พี่นาคห้ามันครบรสมากยิ่งขึ้น แล้วก็สนุกมากยิ่งขึ้นครับ
ถามแบบชาวบ้านเลยคิดว่ามันจะมาถึงในภาคห้าไหมตามตอนแรกแต่ภาคหนึ่ง
ก็ทุกครั้งผมก็จะทำจุดปิดปลายเปิดไว้ตลอด เพราะว่าอย่างไรเราก็เชื่อว่าแฟนคลับยังรออยู่เพราะทุกวันนี้ที่ที่ผมไปทำเรื่องอื่นก็ทุกคนก็จะถามว่าเมื่อไหร่จะมีพี่นาคเมื่อไหร่จะมีพี่นาคอะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พวกเรารู้สึกว่าเฮ้ยยังไงเราต้องสานต่อตำนานอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นเลย
อย่างกิมมิคที่น่าคือผี
ครับ
บอกได้ไหมว่าหรือว่าใบ้ได้ไหมว่าใครจะมารับบทนี้
โปรดรอติดตามครับผม
มันพิเศษยังไงมันแตกต่าง
คือผมผมขอไว้ไว้เฉลยทีเดียวอะไรอย่างนี้ดีกว่าครับ เพราะว่าว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน แล้วก็ยืนยันคือภาคนี้คือเดือดแน่นอนครับ
เราได้ดูเมื่อไหร่ครับ
เอ่อปีต้นปีหน้าครับต้นปีหน้าได้ดูกัน
อ่ะให้คุณเอมเดินมาฝากเลยค่ะ
อ่ะคุณเอมเดินมาฝากเลยค่ะ
ฝากฝากอะไรใครจะไปไหนคะ
ไม่ให้ฟังหนังฟังหนัง
ก็ฝากด้วยก็ เหมือนเดิมทุกภาคเลยสำหรับขอบคุณ ขอบคุณเหมือนเดิมเลยขอบคุณคนที่ติดตามและรอคอยอย่างนี้ดีกว่าว่า ว่าเราจะมีการเดินทางไปถึงภาคเที่ยวไหร่แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะลองดู ให้เปิดใจดู อย่าเพิ่งอคติกับหนังไทยอย่างนี้เลย และสำหรับคนที่อคติจริง ๆ เปิดใจแล้วมันไม่ได้จริงๆลองเปลี่ยนเรื่องดู มันจะได้ไม่ต้องเอ๊ะไง มันจะต้องแบบเฮ้ยเออเอาคนที่แบบพร้อมที่จะสนับสนุนกันอยากเปิดใจที่จะดูแค่นั้นฝากด้วยพี่นาคห้าค่ะ
เราตัวแทนของพระ
อ๋อตัวแทนของพระโอเค ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็เราเดินทางกันมาหลายปีละ แฟนๆก็รอ แฟนๆก็รอติดติดตามกันเยอะอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากที่คอยติดตามพี่นาคเรามาเสมอ แล้วก็ฝากถึงใครที่ยังไม่เคยดูนะครับลองเปิดใจดูกันหน่อยรับรองว่าเฟี้ยวแน่นอนมันแน่นอน
อย่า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 
เฟี้ยวแน่นอนครับ
ว้าย